แจ้งเตือนหลังจากนี้ไปเตรียมรับมือฝนชุกๆต่อเนื่องอย่าประมาทถึงเวลาการก่อตัวของพายุใหญ่มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนโปรดอย่าชะล่าใจส่วนพื้นที่ใดจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 20 กันยายนครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ แน่นอนครับสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือในเรื่องของการก่อตัวของพายุนะครับ และก็เส้นทางครับว่าจะได้รับผลกระทบต่อประเทศไทยมากน้อยเพียงใดครับ และก็ตามพาดหัวข่าวที่ผมแจ้งไปนะครับว่าตอนนี้เราไม่ควรประมาทครับ ถึงแม้ว่าทางการจะไม่ได้ออกมายืนยันว่าจะมีพายุเข้าหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามครับหากพี่น้องได้ติดตามกันมา จากข้อมูลเก่านะครับเป็นสถิติในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอยู่แล้ว ทางด้านทางการของประเทศไทยนะครับก็จะได้ออกมาเตือนเพียงช่วง 3 วันล่วงหน้าเท่านั้นครับ แต่สื่อต่างๆทางโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าเพจต่างๆหรือว่ากลุ่มอากาศต่างๆก็ได้มีการแจ้งเตือนมากกว่า 2 สัปดาห์นะครับจะเห็นได้ว่าข้อมูลมันคลาดเคลื่อนน้อยครับพี่น้อง แล้วก็ต้องดูข้อมูลจากโมเดลอากาศเป็นข้อมูลใหม่ประกอบกับข้อมูลเก่านะครับถึงแม้ว่ามันจะเชื่อไม่ได้ 100% แต่มันก็เป็นทิศทางที่ค่อนข้างเชื่อมั่นได้ครับ เพื่อไม่ให้เกิดความประมาทนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินครับ เพราะว่าหากพี่น้องจำได้ครับในช่วงประมาณปี 65 มีพายุที่ชื่อว่าโนรูนะครับได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงนี้นะครับปลายเดือนกันยายน ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ทันทีครับในช่วงกันยาถึงตุลา ดังนั้นในช่วงนี้ก็เป็นมหกรรมของการก่อตัวของพายุใหญ่ครับเราก็ต้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องครับ ย้ำอีกครั้งครับไม่ตระหนกไม่ประมาทและไม่ชะล่าใจนะครับติดตามข้อมูลอย่างมีสติและติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องครับ มาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ โดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ 3 ตุลาคมครับ ก็พบว่าหลังจากนี้ไปครับประเทศไทยก็จะเริ่มมีฝนกลับมาชุกมากขึ้นโดยในช่วง 2-3 วันนี้ครับประเทศไทยก็ยังคงได้รับฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาปกคลุมครับ ฝนนั้นก็เริ่มตกไม่เป็นเวลาครับตกได้มาตั้งแต่ในช่วงดึกจนถึงเช้ามืดก็มีครับ เน้นบริเวณสี่ภาคตอนบนของไทยนะครับส่วนบริเวณภาคใต้ฝนจะน้อยนะครับในช่วง 2-3 วันนี้ และก็หลังจากนั้นครับในช่วง 22-25 กันยายนครับในช่วงนี้ ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ จากการที่หย่อมความกดอากาศต่ำนั้นแช่อยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยครับบวกกับแนวร่องฝนนะครับที่ยังคงพาดผ่าน และก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงปกคลุมอย่างต่อเนื่อง และก็หลังจากนั้นครับในช่วง 26-27 กันยายนครับมาจับตาดูสัญญาณของพายุใหญ่นะครับเป็นพายุลูกที่2ครับที่ไม่ใช่พายุมิแท็กครับ มีสัญญาณว่าจะมีการก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ และก็เส้นทางณขณะนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะเข้าสู่ประเทศไทย บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอาจจะเป็นพื้นที่เดิมๆนะครับ ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของการท่วมซ้ำครับพี่น้องและก็ฝนจะลากยาวครับจนถึงช่วงเวลาวันที่3ตุลาคมครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่4ภาคตอนบนของไทย ต้องเตรียมตัวรับมืออย่างต่อเนื่องครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ 20-25 กันยายนครับโดยในวันนี้ครับ 20 กันยายนประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องและอาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเนื่องจากแนวร่องมรสุมนั้นพาดผ่านอยู่บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางด้วยนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทย แล้วก็บริเวณอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางครับ สำหรับในช่วงวันที่ 21-25 กันยายนครับบริเวณภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง สำหรับบริเวณภาคใต้จะมีฝนลดลงครับเนื่องจากแนวร่องมรสุมนั้นจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านถึงบริเวณภาคเหนือภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณภาคอีสานครับโดยจะมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออก ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 20 กันยายนครับ ในวันนี้ครับหลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนกระจายได้ดีนะครับอาจตกไม่เป็นเวลาครับตกมาตั้งแต่เช้าก็มีครับบริเวณภาคเหนือครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับ แต่พื้นที่ลุ้นฝนน้อยที่สุดก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนครับ ภาคอีสานครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับ ภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ก็ลุ้นฝนค่อนข้างมากครับส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ก็ยังคงเน้นทางด้านตะวันตกเป็นหลัก มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกได้บางแห่งนะครับวันนี้ครับก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนแพร่ ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ60-70 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาและก็อุบลราชธานีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 32-34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ มีฝนกระจายได้มากนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ครับอยู่ที่ประมาณ 20-30 ของพื้นที่ ส่วนมากก็ลุ้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 30-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้และตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ มีลุ้นครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ 28-33 องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาครับลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ